สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูใหม่แล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานั่นเองค่ะวันนี้ครูใหม่จะไปสอนในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
พัฒนาการตามธรรมชาติในการเคลื่อนไหวของมนุษย์ จะเป็นไปตามวัยโดยขึ้นกับความพร้อมของร่างกายค่ะ การเคลื่อนไหวเหล่านี้ถูกนำมาใช้ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นการพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวตั้งแต่วัยเด็ก จะช่วยทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด รวมถึงสามารถต่อยอดสู่ทักษะการเล่นกีฬาในอนาคตได้ค่ะ การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวในเด็กจะต้องเหมาะสมกับระดับอายุ ที่สำคัญคือการเรียนรู้จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความสนุก ไม่น่าเบื่อ และมีรูปแบบที่ง่ายนะคะ ในเด็กที่มีอายุระหว่าง สี่ถึงหก ปี ควรฝึกทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ให้เด็กๆทำได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน วิ่ง กลิ้ง ม้วน กระโดด ทุ่ม พุ่ง ขว้าง หากพวกเขาเริ่มต้นด้วยความถูกต้องแล้ว ทักษะนี้จะติดตัวไปจนโตเลยค่ะ ต่อมาเมื่อเด็กๆอายุระหว่าง เจ็ดถึงเก้า ปี จะเป็นการพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ให้มีความสมบูรณ์ขึ้น ในช่วงวัยนี้สามารถเริ่มแยกทักษะที่เด็กแต่ละคนถนัดได้แล้ว จึงควรแนะนำให้เด็กๆนำทักษะที่ถนัดไปพัฒนาต่อนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆโตขึ้นอยู่ในวัย สิบถึงสิบสาม ปี ควรส่งเสริมให้นำทักษะที่ถนัดไปใช้ในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และหากเด็กคนไหนมีศักยภาพที่สามารถส่งเสริมให้สูงขึ้นในทางกีฬาแล้ว ก็ควรพัฒนาต่อไปนะคะ เห็นไหมคะว่าการพัฒนาการเคลื่อนไหวในเด็กมีความสำคัญสำหรับพวกเขาในอนาคต การฝึกทักษะจึงมีความจำเป็น โดยจะต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กๆจะต้องมีความพร้อมด้านร่างกายในแต่ละวัย สอง กิจกรรมต้องมีความเหมาะสมกับวัย น่าสนใจ และเกิดความสนุกเมื่อปฏิบัติค่ะ สาม มีขั้นตอนการเรียนรู้อย่างเป็นระบบตามหลักการออกกำลังกาย โดยเพิ่มระดับความยากและความสลับซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดความท้าทาย สี่ เลือกอุปกรณ์และสถานที่ให้เหมาะสมกับการฝึก ห้า ทำให้เกิดการเรียนรู้ด้วยการฝึกปฏิบัติจนเกิดเป็นความทรงจำระยะยาว หก การฝึกต้องมีความปลอดภัยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้กันไปแล้ว อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย